ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ พี่น้องนี่หญ้า เพงกุล่าครับนี่หญ้าได้อายุนะครับสองเดือนหญ้าสองเดือนพี่น้อง น้ำลดลงน้ำบกลงพี่น้องนี่ ก็ตัดมาแบบนี้แหละครับมือละหกรถ หกรถอยู่น้ำพี่น้องเขาให้หญ้าว่าอยู่สองเวลา นี่ครับหญ้าเพงกุล่า โอ้ยงามพี่น้องงาม หลังจากน้ำท่วมช่วงฝนตกติดต่อกันหลายมือนะครับ ผมก็เลยไปปล่อยน้ำออกเปียงน้ำออกพี่น้องน้ำลดลง นะครับน้ำลดลงกะ ดีเลยแหละพี่น้องครับ นี่ก็มี แสงแดดแดดออกหลายเลยพี่น้อง เก็บภาพฝากพี่น้องครับผมก็จะเอา ลงไปเลยพี่น้องเอาหญ้าลงไปว่าก่อนเป็นรอบเช้านะครับ เก็บฝากพี่น้อง ถือว่าช่วงนี้ก็แดดก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง คอกก็เริ่มแห้งแล้วนะครับเมื่อก็ได้นอนเพราะว่าตอนกลางคืนเพิ่นบ่ได้นอนนี่ครับ บ่ได้นอนมันก็โอ้ นี่ นี่ก็เป็น บามันพี่น้อง นี่เป็นว่าสาย ต้นน้ำสายพัฒนา อยู่แบบนี้นะครับการเลี้ยงว่าต้องมีการพัฒนานี่เป็นบามันนะครับ แดดออกจ้าแล้วครับมันขึ้นมันก็นอน หลังจากฝนตกเมื่อวานนะครับนี่ก็มาช่วงเช้าก็เห็นแสงแดดก็ดีแล้วครับ คอกก็จะได้แห้งนี่พี่น้องครับนี่แหละครับคอกแสงแดด ว่าสิออกมานอนด้านนอกนะครับ เก็บฝากพี่น้องเฮาตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ นี่ครับ ผมแยกออกมา มันก็ลงหญ้าแหละครับร้อยหญ้านี่ครับ ให้หญ้าก้อนก็สิเอาหลังจากกินหญ้ารอบเช้าแล้วผมก็สิเอาฟางมาใส่ นะครับเอาฟางมาใส่ให้เพื่อนได้กิน นะครับช่วง สี่ห้าโมงเช้าครับพี่น้อง มาเป็นรอบๆรอบ ว่าไปนอน บรรยากาศฝากพี่น้อง นี่แหละครับการ ดูแลว่าสำคัญครับพี่น้องนี่คอกกับแดดกับซ่องเข้ามาแบบนี้แหละครับ กระทั่งให้คอกมันแห้งนี่พี่น้องนี่ครับแดดซ่องเข้ามาเลยนะครับหลังจากแดดออก นี่ครับผมก็ปล่อยอันนี้เป็นลอกคอกลงนะครับ หลังจากฝนตกมากกับปล่อยน้ำบอกอะ แดดซ่องมากกับแห้งเร็วกามเร็วเลยพี่น้อง ขอดีที่ผมได้ทำคอกขยายคอกมาแบบนี้ครับ ตอนแรกผมก็เอาไว้ในคอกนี่ครับแคบพี่น้องคอกแคบนี่ครับ ก็เลยขยายออกมา เก็บฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ ว่าผมเลี้ยงว่าสายต้นน้ำสายพัฒนา ครับเรื่อง ว่าต้องมีการเตรียมความพร้อมไว้ครับข้อก็สำคัญแบบนี้นะครับแล้วก็แปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าแล้วก็มีน้ำนะครับสุดท้ายก็ฟาง สี่ขอนสี่อย่างนี่ครับอย่าขาดนะครับควรมีไว้นะครับ ควรมีไว้นี่เป็น นี่ก็ท่อน้ำครับตรวจนี่ครับน้ำกินก็ต้องตรวจว่าน้ำได้พี่น้องต้องตรวจเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน นี่ครับ ว่าหญ้ารถนี่ว่ากินอยู่ แปดตัวได้พี่น้องครับแปดตัวนะครับ ให้ว่ากินอยู่แปดตัวครับ นี่ รถนี่แหละครับคาบหนึ่งแปดตัว รถนี่ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบกิโลได้พี่น้องนี่ครับห้าสิบกิโล นี่ครับแห่งว่ากินอยู่แปดตัว นะครับห้าสิบกิโล เพราะว่าผมเคย ขนขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเอาสั่งเลยพี่น้อง แต่ก่อนยกกระโถกสั่งเลยเลยพี่น้อง ขนมาแบบนี้ยกกระโถกสั่งนี่กระโดก <laughs> กระโถกกระหักแล้วพี่น้องเอ้ยกระโถกหักแล้วนี่ครับแต่ก่อนยกกระโถกสั่งเลยสี่คนยกขึ้นแล้วก็เอาขึ้นแต่สั่ง นะครับห้าสิบกว่าห้าสิบกว่ากิโลนะครับ ถ้าได้สองเที่ยวก็คือร้อยร้อยโลนะครับร้อยสิบโลประมาณนี้นะครับ นี่คือการแต่ก่อนผม แบ่งท่อนพันธุ์หญ้าเพียงโกลาครับนี่ เดี๋ยวฝากพี่น้องเฮา ครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับพรในดีพรในเลิศดลบันดาลให้พี่น้อง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนก้าววาสวัสดีครับ